นะฮะและยิ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อวานที่ผมไปที่สภ.ป่าติ้ว ผมก็เลยเข้าไปกราบท่านเจ้าอาวาสที่วัดดงธรรมนะครับที่จะเล่าบรรยากาศที่วัดดงธรรมให้ฟัง ผู้ใหญ่บ้านก็ไปแจ้งท่านเจ้าอาวาสว่าโยมวิทย์จะเข้าไปครับมาแจ้งความท่านเจ้าอาวาสท่านก็รู้สึก รู้สึกว่าไม่พอใจพูดกันตรงๆนะครับท่านก็นั่งบอกว่าหลวงปู่ ก็คณะกรรมการสมาคมนายกสมาคมเลขาน้องนัดเข้าไปเมื่อวานเนี่ยเข้าไปกันหมดเลยนะครับชาวยโสธรเราเข้าไป หลวงพระอาจารย์ก็ตำหนิเขาก่อนเลยว่าเมื่อหลวงปู่ ให้อภัยแล้วทำไมลูกหลานยโสเฮาขึ้นไปยังไปแจ้งความประมาณนั้นเลย ผมก็เลยคลานเข้าไปหาท่านไปกราบท่านผมบอกว่าผมขอโอกาสชี้แจงครูบาอาจารย์ผมขอโอกาสครับท่านก็ให้โอกาสผมผมก็พูดว่าพระอาจารย์ครับผมพูดภาษาอีสานแต่พูดไทยให้ฟังเดี๋ยวหลายคนฟังไม่ออก ผมขอโอกาสชี้แจงว่าทำไมผมถึงต้องทำ แบบนี้ผมก็ถามว่าหลวงหลวงพ่อครับพระเราเนี่ยทั้งพระสายปฏิบัติพระบ้าน ที่โดน มารมารังแกเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีพระ สึกมากี่รูปแล้วครับหลวงพ่อแต่ละครั้งคนทั้งรู้รู้ทั้งรู้ว่าโดนกระทำโดนแกล้ง หลวงพ่อรู้ไหมว่าคนที่มันทำ มันเคยรับผิดไหมครับ ท่านก็เงียบท่านก็นั่ง ใช่ไหมครับหลวงพ่อเพราะพระเราถือตลอดว่าให้อภัย เมื่อหมู่มารเนี่ยมันรู้ว่าพระให้อภัย โลกที่มันหยาบช้าลามกมันไม่สนใจหรอกว่าพระจะดีแค่ไหน มันก็ตีหน้าเศร้าครับรู้จับได้คาหนังคาเขาเหมือนเหมือนเคสเนี่ยมันก็ตีหน้าเศร้าร้องไห้กราบขอขมาแค่นั้นเอง ก็พอกราบไปสักหน่อยพระก็ให้อภัยก็จบไป ผมบอกแต่เที่ยวนี้ ไม่ใช่ครับหลวงพ่อผมขอสร้างรั้วสร้างเกาะสร้างรั้วที่เป็นรั้วไฟฟ้าเลย ให้รู้ว่าสิ่งไหนพวกมันต้องควรหรือไม่ควร ผมบอกว่าหน้าที่ของการปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์มุ่งมั่นที่จะไปสู่ทางออกจากโลกจากเรือนมา ขอให้เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ดำเนินไปผมขอปวารณาตัว เป็นฆราวาสผู้พร้อมปกป้องพระ นะครับผมขอ ปวารณาตัวเป็นฆราวาสผู้ปกป้องพระ ถ้าสิ่งนั้นมันจะกลายเป็นบาป ผมขอรับด้วยสติด้วยทุกอย่าง แม้ผมจะต้องห่างไกลพระนิพพานอีกกี่ภพกี่ชาติผมก็ขอรับผมบอกอย่างนี้เลยแล้วผมน้ำตาก็ไหล มันมันอัตโนมัติเลยมันรู้สึกว่ามันใช่ไว้เราต้องกล้าหาญแบบนี้ผมก็กราบท่านอย่างนี้เลย นะครับผมก็ร้องไห้ แล้วก็พูดกับท่านเสียงนี่สั่นเครือเลย ถ้าบาปมันจะถึงจะไกลทางนิพพานแค่ไหนผมก็จะรับ ขอให้ครูบาอาจารย์ปฏิบัติ ให้ใกล้หนทางของครูบาอาจารย์ตามเจตนาของท่านที่ออกจากบ้านจากเรือนมาผมบอกอย่างนี้เลยและท่านก็ฟังเสร็จ ผมก็ถามท่านอยู่ว่าหลวงหลวงพ่อครับ ภาษาของของของพระครูบาอาจารย์ผมก็บอกว่าถ้าหลวงปู่แสงเราตอนนี้นั่งอยู่เป็นหลวงปู่แสงถ้าวันนั้นเขาวางงานสำเร็จ เขาทำงานสำเร็จทีมหมอปลาทำงานสำเร็จ และพวกเราต้องมานั่งเรียกว่าตาผ้าขาวแสงเนี่ยเราจะรับได้ไหมเขาก็ถามอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเกิดว่าจากหลวงปู่แสงเราโดนทำโดนทำลายโดนงานของหมอปลามันสำเร็จหลวงปู่ต้องมานุ่งผ้าขาว เป็นตาผ้าขาวตอนอายุร้อยปีร้อยกว่าปี มันเหมือนโดนประหารนะครับ เพราะคำพูดคำจามันชัดมากในคลิปผมก็เรียนเรียนพระอาจารย์อย่างนี้เรียนหลวงพ่ออย่างนี้เลย ท่านก็โอเคท่านรู้ท่านบอกว่าดังนั้น ลูกหลานก็จัดการไปเอาตามนี้พ่อแม่ครูบานี่คือเหตุผลจริงๆที่ผมก็พูดไปแล้วว่าเราจะทำเรื่องนี้กันจากแต่ความผิดนั้น เราไม่ได้ไปไปโทษเขาไปจี้เขานะครับ ความผิดของทีมงานที่เขาทำ นะครับ มันเป็นความผิดอาญาแผ่นดินซึ่งเขามีมีอยู่แล้วซึ่งทนายอธิบายชัดเจน แค่เพียงเราไปร้องกล่าวโทษเขาแค่นั้นเอง นะครับ ว่าสิ่งสิ่งนี้เขาทำมันมีโทษอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย พอพระอาจารย์ท่านเข้าใจทุกอย่างนะครับท่านสาธุผมก็แบบ ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบในหน้าที่ผมแล้ว